อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงแล้วก็ทางเพจ Facebook อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้ครับวันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับผมวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เหมือนเดิมเด้อนะครับสมาชิกครับเนาะ วันนี้ก็เอาแนวทางนะครับฮานอยสามรอบมาแบ่งปันให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้เป็นงวดของเมื่อวานนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ปังกันนอยพิเศษเนาะนะครับเข้านอยพิเศษนะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะนะครับสามตัวบนออกนะครับนอยพิเศษสามตัวบนนั้นออก อะไรทุกคนสามตัวบนออกแปด ห้าหนึ่งนะครับแปดห้าหนึ่ง ล่างออกเก้าเจ็ด ล่างออกเก้าเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้ นะครับแนวทางของเราก็เข้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับผมเข้าตัวนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ ตัวรูดนะครับศูนย์ไม่มานะครับมาหนึ่งนะครับผมก็เข้าตัวนี้นะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะฮะนอยพิเศษนะครับผมนอยปกติกับนอย วี พี เมื่อวานนี้ หลุดนะครับผมเมื่อวานนี้หลุดนะฮะสำหรับสูตรนี้นะครับเมื่อวานนี้ ก็เข้านอยเดียวนอยปกตินอยพิเศษนอยปกตินอย วี พี นั้นหลุดนะครับเอาอ่ะวันนี้มากันใหม่ครับวันนี้มาปังกันต่อนะครับผมสำหรับ สูตรแนวทางฮานอยนะครับผมสามรอบเนาะนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก่อนจะไปดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้นะครับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับผม เนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางนะครับ วันนี้จะเขียนให้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ และใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ไปรับแนวทางก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิป เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปเด้อนะครับกดเข้าไปจิ้มเข้าไปเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็แจ้งน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์นะครับผมเนาะแล้วก็รอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผมอ่ะ มาดูนะครับ แนวทางตำนอยสามรอบวันนี้นะครับตัวเด่นนะครับผม เอาตัวเด่นก่อนนะครับ งวดนี้ตัวเด่น เด่นหนึ่งนะครับผมเด่นหนึ่ง รองสี่ เด่นหนึ่งรองสี่ครับสองตัวนี้วิ่งลูด นะครับผม สองตัวนี้วิ่งลูดเลยนะครับผมสี่ หนึ่งกับสี่นะฮะ หนึ่งกับสี่วิ่งลูดได้เลยนะครับผมเนาะสองตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยว mark ไว้ให้นะครับผม mark สีก่อนมันถึงจะดูเด่นๆหน่อยนะครับผม สองตัวนี้นะครับ เอาไปวิ่งเอาไปลูดได้เลยนะครับผมวันนี้มาแน่นะครับหนึ่งกับสี่ นะครับผมเนาะ ส่วนตัวประกบตัวเจาะนะครับผมมานะครับผมต่อไปนะครับตัวประกบนะครับ ตัวแรกครับ หนึ่ง สองนะฮะผมตัวประกบตัวแรกหนึ่ง สองนะครับคือตัวเจาะนะครับ ตัวต่อไปครับ หนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่นะครับชอบไหมสองตัวนี้ นะครับ สองตัวนี้ชอบไหมทุกคนนะครับผมอ่ะตัวต่อไป หนึ่ง หกนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกนะครับและตัวสุดท้ายของหลักหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายของหลักหนึ่งนะครับ ชอบไหมทุกคนนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปดครับ นะฮะอันนี้คือ ตัวเด่นหลักหนึ่งนะครับผมต่อไปตัวรองนะครับตัวรองหลักสี่นะครับ ตัวรองของหลักเลขสี่นะครับผมอ่า ตัวแรกนะครับ สี่ศูนย์ครับ สี่ศูนย์ นะครับผมมาเลขคู่ นะครับสี่ศูนย์ชอบไหมทุกคนนะครับผม ชอบตัวไหนนะฮะสูตรนี้จะยังเดินต่อไหมนะครับผม สูตรนี้จะเดินต่อไหมมาลองดูกันนะครับผมวันนี้เนาะ วันนี้ปรับเปลี่ยนสูตรนิดหนึ่งปรับเปลี่ยนตัวประกบนะครับผมปรับเปลี่ยนตัวประกบนิดหนึ่งนะครับผม เนาะส่วนตัวเด่นนะครับสูตรตัวเด่น วันนี้ก็จัดสูตรใหม่มาให้นะครับผมสูตรเมื่อวานนี้ เอาไว้ก่อนนะครับสูตรนี้คือสูตรใหม่นะครับปรับนิดหนึ่งนะฮะอ่า ตัวต่อไปนะครับ สี่สองครับ ชอบไหมครับสี่สองนะครับ สี่สองเด้อนะครับผมชอบไหมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้จานหน่อยนะครับผมเนาะรู้สึกว่าช่วงนี้ น่าจะปิดกั้นพอสมควรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามช่อง YouTube อาจารย์หมีแล้วก็เพจ Facebook อาจารย์หมีพาเฮงไว้ได้ไว้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ นะจะพาทุกคนปังนะครับผมจะพาทุกคนเฮงนะฮะสำหรับแนวทางตามนอยนะครับผมเนาะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับไปรับแนวทางนะครับก็ กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมเนาะลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับอ่ะ ตัวต่อไปครับของหลักสี่ครับ สี่หกนะครับผม สี่หก นะครับสี่หกก็สวยนะฮะสี่หกก็สวยนะครับวันนี้เนาะ นะครับวันนี้สี่หกก็สวยนะครับอาจารย์ก็ชอบอยู่นะสี่หกนะครับผมแต่ มันชนกันหลายตัวนะครับเราต้องตัด ให้มันเหลือเด่นให้มันเหลือตัวที่ชอบแค่สองหางเท่านั้นนะครับผมตัวที่ชอบมากที่สุดนะครับอ่ะตัวต่อไปครับ สี่แปดครับ นะครับสี่แปดจะมาอย่างไหมเมื่อวานนี้ นอยปกติออกสี่แปดล่างนะครับนอยปกติออกสี่แปดล่างนะครับวันนี้สี่แปดจะมาอีกไหมไม่รู้นะครับผมเนาะนอยนะครับฮานอยนั้นออกได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับผมเนาะอ่ะมาดูตัวเน้นนะครับของสามตัวนะครับดูจากเลขท้ายของเลขสามตัวนะครับ คือครับ สามหนึ่งแปดนะครับผมสามหนึ่งแปดนี่คือตัวเน้นนะครับเน้นหนึ่งแปด นะครับผมแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเด้อนะครับผม สามสี่แปดครับนะครับเน้นให้สองหาง นะครับผมสองหางนี้คือตัวเน้น นะครับผมใครชอบก็พิจารณาดูนะครับผมเนาะ ใครชอบพิจารณาดูเลยนะครับผมฮานอยวันนี้สามรอบนะครับ ใครจะเข้ากลุ่มนะครับ ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามห้าสอง นี่คือ ไอ ดี ไลน์ อาจารย์เองนะครับผม มาพูดคุยมาทักทายนะครับมาขอเข้ากลุ่มกันได้นะครับผมเนาะตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูแคปหน้าจอไว้นะครับผมตามนี้เลยนะครับใครจะกลุ่มก็ ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้หรือกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินนะครับผมอ่ะทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับก็ให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับผมชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เอามานำเสนอนี้นะครับไม่ได้การันตีว่าจะถูกหรือผิดเสมอไปนะครับผมเนาะก็ให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชมนะครับผมชอบค่อยตามผ่านนะครับอ่ะเจอกันในคลิปต่อไปครับเฮงๆปังๆกันทุกคนสวัสดีครับ